สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ วันนี้ก็ผมอยู่ที่ระยองนะครับ ก็อยู่ริมทะเลนะครับ ใช้ชีวิตแบบชิลๆนะครับ ผมเป็นจะเป็นคนว่างงานและมั่น มั่นคงนะครับ จะรวยที่สุดนะครับ แล้วก็มั่นคงเนี่ย มีชีวิตไลฟ์สไตล์ไปไหนก็ได้โลกนี้นะครับ แต่มีเงินไหลเข้าโดยที่เราไม่ไปทำงานแบบเหมือนเดิมๆนะครับ อาชีพช่างก็ดีอยู่แล้วไม่ใช่ไม่ดีนะครับ แต่ผมเจอที่มันดีกว่านะครับ วันนี้ผมก็ได้พิสูจน์แล้วนะครับ ว่ามันมั่นคงจริงๆนะครับ เนี่ยชีวิตผมก็ไลฟ์สไตล์ สวยไหมฮะอันนี้ทะเลที่ระยองนะครับ ก็อยู่ริมชายหาดนะครับ ก็ อ่านะครับ เนี่ย ผมก็เป็นอาชีพช่างนะครับเนาะก็เมื่อก่อน ก็เปิดอู่ชื่อทุ่งอู่ช่างตีรุ่งเรืองแอร์ครับ แล้วก็มีอ่าท่านหนึ่งนะครับ อ่าชื่ออ่าโค้ชสมชาย เอ ซี Auto Air นะครับเราก็มาเปิดโอกาสให้กับผมนะครับ ผมก็รับโอกาสนั้นไว้นะครับ แล้วก็ศึกษาเรียนรู้นะครับ ลงมาทำว่าแพลตฟอร์มมันคืออะไรนะครับ ตอนแรกผมก็ไม่รู้ครับแพลตฟอร์มมันคืออะไร เขาบอกเป็น Facebook อ๋อผมก็เลยศึกษาอ๋อ Facebook Facebook ก็คือแพลตฟอร์มก็คือ Foodpanda Grab อะไรอะ Alibaba Lazada Shopee อะไรนะพวกนี้ก็คือแพลตฟอร์มนะครับ แต่ทำไมเจ้าของ Facebook ถึงรวยเอารวยเอานะครับ แต่เราทำไมถึงไม่รู้เลยนะครับ ว่าทำไมถึงรวยนะครับ เขาอ่ะคนที่เข้ามาเนาะเราก็ไม่รู้พอพอได้ศึกษารู้โอ้โหเจ้าของรวย คนที่เป็นเจ้าของแพลตฟอร์มอ่ะรวยนะครับ Facebook แล้วก็อะไรอ่ะแจ็คหม่ารวยไหมครับมาร์ค ซักเคอร์เบิร์กรวยไหมครับ นั่นแหละครับ วันนี้ก็ผมก็เนี่ยมีชีวิตอิสรภาพอิสระ ไปไหนก็ได้บนโลกนี้นะครับ เงินไหลเข้าผมอยู่เฉยๆเงินก็ไหลเข้านะครับ แต่เราต้องสร้าง ทำงานก่อนทำงานให้หนักพอ นะครับหนักพอแล้วมันก็จะมีเงินไหลเข้ามาหาเราเองอัตโนมัตินะครับ ตรงนี้ สวัสดีครับทุกท่านนะครับสวัสดี ทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ ถูกใจกดไลค์กดแชร์นะครับ วันนี้ก็มาเดินอยู่ริมชายหาดชิวๆเนาะ ตามภาษาคนว่างงานนะเนาะไม่มีอะไรทำแต่รวยเนาะมีเงิน นะครับ สักประมาณห้าปีสิบปีผมก็ จะมีเงินมหาศาลนะครับ แต่ผมรวยแล้วผมจะมาช่วยเหลือพี่น้องคนที่เดือดร้อน แบบ จนจริง ๆนะครับ ไม่ใช่ช่วยแบบคนที่แกล้งจนนะครับ ช่วยคนที่จนจริง ๆนะครับ แต่วันนี้ผมก็มีอิสระนะครับ มาเดินตามริมชายหาดชิวๆแต่เงินเข้าอ่ะ เงินไหลเข้าเขาเรียก passive income หรือบำนาญชีวิต นะครับ ตรงนี้ ข้าราชการก็ใฝ่หา อสังหาริมทรัพย์เศรษฐีนะครับใฝ่หา ตรงนี้ครับ passive income นะครับ มีจริงนะครับที่ Crowd1 นะครับ ผมก็พิสูจน์แล้วชีวิตผมดีขึ้นเห็นไหมครับ ตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่จังหวัดระยองก็มีสายงานมากมายนะครับ เติบโตอย่างรวดเร็วนะครับ ผมก็ถ่ายทอดให้เขาเป็นผู้นำนะครับ สร้างทุกคนให้เป็นผู้นำนะครับ ใครที่สนใจเข้าร่วมนะครับ ก็ทักมานะครับ มันคืออะไรยังไงนะครับ บางท่านทักมา ยังสงสัยอยู่ลังเลอยู่อย่าสงสัยแคลงใจเลยนะครับ ท่านมัวสงสัยเขาไปไกลแล้วนะครับ คุณนี่อยู่ล้าหลังเขาแล้วไม่ทันเขาแล้วเนาะ ตอนนี้ยังทันนะครับ ยังมีคนให้เราหาอีกเจ็ดสิบกว่าล้านคนนะครับ ที่นี่ขับเคลื่อน ด้วยพลังมวลชนนะครับ เขาต้องรวบรวม คนอะ มากที่สุดนะครับ หรือฐาน Big Data นะครับ ยิ่งมี อ่าสมาชิกมากเท่าไหร่ มีองค์กรมากเท่าไหร่ ยิ่งมีอำนาจต่อรองกับอุตสาหกรรมระดับโลกนะครับ ยังมีเป็นพันอุตสาหกรรมใหญ่ๆเลยนะ ระดับโลก มาให้เราเลือกเลยนะครับ มาให้เราเลือกเลยว่าเราจะเอาเอาแพลตฟอร์มตัวไหนเข้ากับเรา ไอ้ผิดกฎหมาย ต่อให้มันใหญ่โตขนาดไหนผิดกฎหมายเขาก็ไม่รับนะครับ ที่ Crowd1 เขาต้องเอาที่ถูกกฎหมายนะครับ แล้วตอนเนี้ย อินเทอร์เน็ตบนอา ดาวเทียมอินเทอร์เน็ตกำลังเข้ามาจ้ำนะครับ คิดดูครับเกิดอะไรขึ้น ต่อไปมันไม่มีสายสัญญาณเน็ตแล้วมันใช้บนดาวเทียมแล้วอีลอน มัสก์นะครับเขากำลังสร้างอยู่ นะครับกำลังเข้ามาเขาสร้างนั่นแหละกำลังมาจ้ำ เขาจะเข้าร่วมกับแพลตฟอร์ม Crowd1 นะครับ แล้วก็ใครเข้ามาใช้อินเทอร์เน็ตผมได้ตังค์หมดเลยนะครับ ตรงนี้ดีไหมครับ เนาะมันเป็นโลกมันเปลี่ยนไปแล้วนะครับ ทุกท่าน เราต้องพัฒนาเปลี่ยนตามโลกนะครับ อย่ามัวแบบ อยู่ในยุค ลุงเนาะมันก็พากันไปถอยหลังลงทะเล นะครับ ตอนนี้ก็เห็นแล้วเนาะว่า มันเป็นยังไง ผมไม่อยากพูดเยอะเรื่องนี้เนาะไม่อยากพาดพาดพิงอะไรไปดังนั้นนะครับ มันก็ทำให้เรา เปลี่ยนพลิกชีวิตได้ เนี่ย เราก็ไม่มีเป็นคนที่ว่างงานเนาะไม่รู้ไปทำอะไร แต่มีเงินเข้าตลอดนะครับ แล้วก็อนาคตสิบปี ผมก็มีเงินหลักล้านเข้าทุกเดือนเงี้ย หรือสิบล้านทุกเดือน เนี่ยผมก็ ใช้ชีวิตอย่างเงี้ย ต่อไปก็จะเห็นผมไปต่างประเทศ ถ้ามันโควิดหมดนะ ไปต่างประเทศนู่นนี่นั่น ผมก็ไปกับ โค้ชผมสายงานของผมนี่แหละนะครับ ไปดูไบ ผมมีเป้าหมายจะไปดูไบนะครับ ดูไบใครอยู่ครับ เศรษฐีอยู่กันใช่ไหมครับ สำนักงานใหญ่ของ Crowd1 อยู่ที่ประเทศดูไบนะครับ ผมเป็นตำแหน่งที่อันนั้นแล้วนะครับได้เป็น director เขาก็จะได้สิทธิ์ไปดูไบฟรีไปประเทศดูไบแล้วก็ได้ขึ้นเรือสำราญแบบไททานิกเลย นะครับมันเป็นอะไรที่ใหญ่โตมโหฬารนะครับ ที่นี่มันไม่ใช่บริษัทร้อยล้านพันล้าน มันประเมินค่าไม่ได้มหาศาลมาก แสนล้านล้านเยอะมากจริงๆอันนี้แค่ห้าอุตสาหกรรมนะ ถ้ามีเป็นร้อยเป็นพันนะโอ้โหแบบ รวยครึ่งโลกอะเอาง่ายๆรวยที่สุด ในโลกเนี้ยนะครับเพราะว่า Crowd1 จะครองโลก ใครที่เคยทำธุรกิจเครือข่าย ขายตรงมันหมดยุคแล้วเนาะ ไม่ต้องไปเดินขายของนะครับ ผมไม่ต้องไปเดินขายของขายสินค้า ไม่ต้องไปศึกษาผลิตภัณฑ์อะไรของท่านเลย นะครับ แต่ผมแค่ศึกษาเรื่องแผนการตลาดแล้วก็นำมาบอกต่อ ให้ท่านท่านเห็นโอกาสก็สมัครเข้ามาแค่นี้ผมก็สอนในการทำงานอย่างไร จบแล้วก็ ท่านจะไป เดินงานผมก็ไปช่วยมาทำงานด้วยกันก็ได้นะครับ ผมยินดีนะครับสำเร็จไปด้วยกันนะครับ มันหมดยุคแล้วนะครับ ยุคที่แบบ ขายตรงเนาะแล้วก็ต้องรักษายอดนะครับ รักษาตำแหน่งอีกนะครับ มันหมดยุคแล้วนะครับ ที่นี่มันไม่ต้องที่นี่ขายแพ็กเกจการเรียนรู้ ซื้อครั้งเดียวตลอดชีพนะครับไม่ต้องไปต่อปีต่อปีด้วยนะครับ ใช้เงินแค่ สี่พันสี่ร้อย บาทครั้งเดียวตลอดชีพนะครับเริ่มต้นแพ็กเกจเล็ก นะครับเขามีโปรโมชั่นมีโปรโมชั่นถามแถมให้ แพ็กเกจแพ็กละหมื่นสองพันบาทนะครับให้กับท่านแล้วก็มีมัด อ่ามิกเตอร์นะครับให้เล่นเกมชิงรางวัลหนึ่งปีเต็ม นะครับแล้วก็ อ่าแถมไบโด ที่เกี่ยวกับคอร์สออนไลน์อสังหาริมทรัพย์ต่างๆให้กับท่านฟรีตลอดชาติเลยศึกษานะครับใครชอบทำอสังหาริมทรัพย์อะไรก็ทำไป แต่ผมไม่ได้ไปศึกษาตรงนั้นหรอก ผมมีหน้าที่ ระดมผู้คนเท่านั้นเองนะครับที่นี่มันถูกต้องตามกฎหมายนะครับ จดทะเบียนที่ยุโรปชื่อ Global International Law นะครับ แล้วติดอันดับหนึ่งของ Lexa Rank นะครับที่อ่าเป็นธุรกิจที่ขาวสะอาดที่สุดในโลก เรากำลังทำธุรกิจอันดับหนึ่งของโลกมาร่วมเป็นเจ้าของแพลตฟอร์มร่วมกันดีไหมครับ ไม่ใช่บริษัทมาม่าปลากระป๋องห้าบาทสิบบาทนะครับตรงนี้มันยิ่งใหญ่มากถ้าท่านได้เข้ามาศึกษา เรียนรู้จริงๆนะครับพลิกชีวิตเลยนะครับ เอาเหอะท่าน เอาง่ายๆถ้าผิดกฎหมายเป็นแชร์ลูกโซ่นะ ผมไปเปิดโอกาสให้ทนายดังพัทยานะครับ ถ้าผิดผิดกฎหมายจริงๆเขารู้อยู่แล้วเขาฟ้องผมทันทีเลย นะครับจับผมติดคุกเลยวันนั้น แต่เขาบอกมองโอกาสว่ามันไม่ใช่ เขาสมัครเข้ามานะครับท่านสมัครเข้ามาแล้วนะ ท่านคิดดูเลยครับนักกฎหมายยังเข้ามานะครับสคบ ตรวจสอบแล้วมันไม่ไม่ผิดกฎหมายถูกต้องเขาก็เข้ามา เห็นไหมครับ มันเกิดอะไรขึ้น ข้าราชการตีแปดระดับสูงๆได้ถึงด็อกเตอร์ ยังเข้ามาทำนะครับ สสยังมาทำเลยเอาแต่ไม่บอกใครนะครับ อ่าท่านเกิดอะไรขึ้นครับแล้วครู ก็เข้ามาทำเยอะแยะราชการ ตั้งแต่ อ่าในพลในพันถึงระดับในสิบ มาทำหมดเลย ตำรวจปราบแชร์ลูกโซ่มือหนึ่งของประเทศไทย ปลอมตัวมาเลยมาสืบ มานั่งฟังแผนตลาดนู่นนี่นั่นเพราะเขารู้อยู่แล้วว่าแชร์ลูกโซ่คืออะไร ถ้าเป็นแชร์ลูกโซ่ปุ๊บเขาล็อกทันทีแต่เกิดอะไรขึ้นครับ กลับยื่นบัตรประชาชนเข้ามาสมัคร ท่านคิดดูนะครับ หมดสงสัยแคลงใจว่าเป็นแชร์ลูกโซ่มินิเกมหรือเปล่าระดมทุนหรือเปล่าที่นี่ไม่ใช่เลยสักอย่าง หยุดคิดไปได้เลยนะครับอยากรู้ต้องมาศึกษากับคนจริง มาศึกษากับคนที่ทำ Crowd one เนี่ยนักการตลาดอย่างผมเนี่ยมาศึกษา ไปฟังช่างไม้เขาก็ให้เลื่อยกับ ตลับเมตรให้คุณอะ ไปศึกษาช่างก่อสร้างใช่ไหมเขาก็หยิบจอบหยิบเสียมปูนนู่นไปคนปูนให้เขา จริงไหมครับ ไปปรึกษาช่างไม้เขาก็ อ่า หยิบค้อนกับตะปูให้ท่านไปปรึกษาคนที่ไม่ได้ทำ Crowd one คนคิดลบๆมันก็จะให้แต่ข้อมูลลบๆอ่ะ นะครับ มาปรึกษานักการตลาดที่ทำ Crowd one จริงๆสำเร็จ เขาจะให้ข้อมูลที่ถูกต้องทุกอย่างนะครับบางคนสมัครเข้ามา คิดว่าอ่า เป็นการอ่าวางแล้วเงินแล้วจะงอกมันไม่ใช่นะครับ ตรงนี้มันไม่ใช่นะครับท่านต้องศึกษาให้ดีๆอ่าไปซื้อ ไปซื้อเอาแล้วก็ระวังรถด้วย ไปกับลุงไปกับลุงเลยไปกับน่ะไปบอกลุงพาไปซื้อขนมหน่อย นะครับอันนี้ลูกผมก็มามาอยู่ด้วยนะครับไม่ใช่ภาระ นะครับไม่ใช่ปัญหาไม่ใช่อุปสรรคผมนะครับ ผมสร้างให้ลูกผมเสร็จแล้วผมก็ ยกมรดกให้เขานะครับอย่าง สิบปีผมได้เป็นสิบล้านนะครับต่อเดือนนะผมไม่ต้องทำงาน เขาก็จ่ายทุกวันที่สิบห้าดีไหมครับตรงนี้จ่ายยันชั่วโคตรเลย ผมจะเป็นคนจนรุ่นสุดท้ายเลยนะครับ ผมยกมรดกให้ลูกลูกผมไม่มีลูกมีเต้าเขาก็ยกต่อให้ไป ยกต่อกันไปยกต่อกันไปนะครับ มันไม่ใช่แค่สิบล้านมันจะเป็นร้อยล้านพันล้านนะครับตรงนี้ เราแค่ขับเคลื่อนที่นี่ขับเคลื่อนด้วยพลังมวลชนคนเข้าเงินเข้าตำแหน่งขึ้น มันเป็นเหมือนธุรกิจบวกบุญนะครับยิ่งทำมันยิ่ง เออรู้สึกดีพอเขาเข้ามาเรียนรู้เขาเริ่มได้เงินแล้วมีชีวิตดีขึ้น เขามาขอบคุณเราว่าขอบคุณมากครับที่มาชวนผม ถ้าวันนั้นผมไม่เจอพี่ ผมก็ยังใช้ชีวิตแบบนี้ ไม่มีทางครอบครัวสบายเลย นะครับผมก็ภูมิใจมาก นะครับ ตอนนี้ผมก็ อยู่ที่ระยองเนาะมีสายงานเติบโตมากมาย ก็ตั้งอ่า บ้านเจ๊เจ๊ชูเนาะพี่เป้าเป็นสำนักงานเรียนรู้นะครับ ใครที่อ่าสมัครมาแล้ว มีที่เรียนรู้นะครับ ผมเป็นคนโค้ชให้เอง ถ่ายทอดให้นะครับ แล้วก็ให้เขาไปส่งต่อกันเอา ก็คือจะช่วยให้เขาจนเป็นน่ะ ทำได้เองอะไรเองก็เสร็จหน้าที่ผมนะครับ ตอนนี้ก็ สายงานยะลานะครับโค้ชตั้มก็ได้เรียนรู้ไวมาก ท่านก็มีสายงาน มาเรื่อยๆนะครับ วันนี้ใครไม่รู้จะไปทำที่ไหนนะครับ ไปทักหาโค้ชตั้มเลย สายยะลานะ ไปหาโค้ชตั้มเลยนะครับ นั่นแหละครับ ผมจะตั้งเขาให้เป็นศูนย์ที่เรียนรู้นะครับ ตรงนั้น ตอนนี้ผมให้ทุกคนลงทะเบียนกันไว้ นะครับ เป็นร้อยสองสามร้อยคนก็ลงไว้เลยนะครับ วันนั้น confirm ว่าโอ้คนเท่านี้มาแน่นอน ผมจะบินไปยะลานะครับ อ่า ไปถ่ายทอดให้นะครับ ไปคุยให้อะไรให้ทุกอย่างนะครับ ตรงนี้ มันเป็นธุรกิจที่ยิ่งใหญ่ นะครับ ชีวิตก็มาเดินชิวๆเงี้ย อาชีพช่างก็ดีนะ แต่อีกสี่สิบปีหรือยี่สิบปีสิบปีข้างหน้า รถไฟฟ้าเข้ามา ถามเลยครับ เราจะทำอะไรกิน ต้องไปเรียนใหม่จริงไหมครับ อาชีพช่างนะ เป็นการลงทุนที่สูงมาก แต่กำไรน้อย ต้องซื้อเครื่องมือวนเวียนต้องไฮเทควนเวียนตลอดทั้งชาตินะครับ มันก็ไม่มีชีวิตที่ดีขึ้นเลย กว่าจะคืนทุนคืนอะไรลูกค้าบอกโอ้ยแพงแพงแพง คุณลองมาเป็นช่างดูสิครับ คุณจะเข้าใจเลยว่า ไม่แพงเลย ช่างต้องแบกรับประกันทุกอย่างให้ท่าน ใช่ไหมครับ แต่ท่านบอกแพง ท่านลองมาเป็นช่างดูท่านจะเข้าใจเลยนะครับ ว่า อาชีพช่างลงทุนสูงมากเสี่ยงด้วย แล้วต้องรับประกันให้ท่านนะครับ
พ่อจ๋า
มีปัญหาก็ต้องเคลมให้ท่านอีกนะครับ ตรงนี้ เนี่ยก็มีชีวิตที่แบบนี้นะครับ เป็นคนเว้เป็นคนว่างงานที่มั่นคงนะครับ
ไปซื้อขนมเดินที่
มีเงินเข้านะครับ ไม่พูดเยอะเจ็บคอนะครับ ท่านที่สนใจอยากเข้าร่วมนะครับ ก็ทักเข้ามาหาผมได้เลยนะครับ ไม่ว่าจังหวัดไหนนะครับทำได้หมด ที่นี่ทำออนไลน์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั่วโลกนะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ประเทศทั่วโลกเข้าร่วมนะครับ ผมมีสายงานออกไปต่างประเทศและลาวเขมรกัมพูชา นะครับ รัสเซียอะไรออกไปเสริมไปนู่นนะครับเนาะ ก็อย่ารอช้านะครับ อย่าคิดเยอะนะครับ ใครที่สมัครมากับสายงานผมแล้ว ขอให้ท่านเรียนรู้เรื่องแผนการตลาดนะครับ เรื่อง back office การรับเงินเข้ายังไงถอนเงินออกยังไง ส่งลิงก์สมัครสมาชิกทั่วโลกอย่างไร ดูสายงานอย่างไร การจับคู่อย่างไร แค่นั้นแหละครับ สิ่งที่ผมจะสอนนะครับทำได้ ท่านก็สำเร็จนะครับ เดินตามผมท่านสำเร็จแน่นอนนะครับ ผมก็เดินตามผู้นำที่เขาสำเร็จ นะครับ วันนี้ผมก็มากับโค้ชสมชายโค้ชหมูนะครับ มาด้วยกันสามสามทหารเสือครับ ผมทำโครงการอยู่ โครงการสร้างคนสร้างงานสร้างอาชีพปลดแอกความจนให้พี่น้องคนไทย ใครอยากเข้าร่วม ทักมาเลยนะครับ หลังไมค์ไม่ต้องเขินไม่ต้องอายหรอกครับ คนระดับ ทำเป็นพันล้านเขายังทำเข้ามาร่วมเลย ท่านไม่ต้องคิดเยอะนะครับ ระดับพันล้านยังเข้ามาทำท่านไม่ต้องคิดเยอะ นะครับ ระดับสามสิบล้านยังเข้ามาทำท่านไม่ต้องคิดเยอะนะครับ ตรงนี้ โอเคครับ วันนี้ก็ขอจบไลฟ์สดเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวต้องอ่าวันนี้ก็มี สมาชิกที่อ่านัดไว้ ที่ผมต้องไปเจอนะครับ ไปสอนเขา ไปคุยเรื่องแผนการตลาด เปิดโอกาสให้กับเขา นะครับ ตอนนี้ก็มาเดินชิวๆอยู่ริมชายหาดก่อนนะครับ ตอนนี้เขาก็เตรียมใส่งานคนรอผมแล้ว นะครับแต่ต้องไปทำหน้าที่นะครับของผม เป็นนักการตลาดเนาะก็ โอกาสดีๆ ผมก็นำไปให้ท่านนะครับ ท่านจะรับไม่รับก็เรื่องของท่านนะครับ ไม่ได้มาบีบคอให้ท่านตายนะครับ เปิดโอกาสเสร็จ จบท่านสมัครไม่สมัคร ผมไม่สนใจ เพราะมันเป็นชีวิตของคุณ ถ้าคุณอยากพลิกชีวิตก็เข้ามา มันเป็นมันวาสนาบางคนไม่ถึงที่จะเป็นมหาเศรษฐีนะครับ ก็มองไม่เห็นนะมืดแปดด้าน ตาบอด ตาถั่วนะครับ โอเคครับ จบไลฟ์สดเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณมากครับทุกท่านตาม สวัสดีครับอ่า อ๋อสวัสดีทุกท่านนะครับ แล้วก็อ่าโค้ชนางครับโค้ชนางก็อีกหนึ่งท่าน นะครับ ที่เป็น สมาชิก Crowd1 นะครับ อยู่พัทยานะครับ ใครที่ไม่รู้จะไปสมัครที่ไหน นะครับ ไปหาได้เลยนะครับ อยู่ในไลน์เนี่ย เนี่ยอยู่ใน Facebook เนี่ยเขาเข้ามาแล้วชื่อชื่อ อ่าชื่อพี่นางนะครับ ใครช้านะครับ สมัครก่อนอยู่แนวหน้า ใครช้าไปต่อสองสามพันคนนะครับ ท่านจะอยู่หน้าเขาอยู่หลังก็แล้วแต่เนาะตรงนี้ โอเคครับสวัสดีครับ